ตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับและเป็นประโยชน์ของประชาชนทุกคนที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องทำถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ยืนยันฟันธงฮะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองคำถามที่น่าสนใจคือตอนนี้ยังไงเนี่ยรัฐบาลจะบริหารอย่างไร ในขณะที่สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะ ต้องยอมรับว่าสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ นะ กลุ่มของพิธานะก้าวไกลเพื่อไทยยังคงตั้งรัฐบาลไม่ได้พอตั้งรัฐบาลไม่ได้คำถามต่อไปคือเอ้าแล้วพลเอกประยุทธ์จะไปยังไงต่อเนี่ย
อย่างมีสติ อย่างมี สมองที่จะครุ่นคิดนะครับผมยอมเหนื่อยยอมเจ็บปวด ก็เพื่อคนไทย ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมเองและทุกคนของพรรครวมไทยสร้างชาติและผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้คิดเหมือนผม เราต้องยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทยได้เปลี่ยนไปกว่าเดิมมากแล้ว ในสิ่งที่ก้าวหน้า สิ่งที่เจริญเติบโตขึ้น แน่นอน คนจำนวนมาก70 ล้านคนไม่ใช่น้อยๆยังมีคนที่ยากลำบากอยู่ยังมีคนที่เดือดร้อนอยู่เรา จะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความรักความสามัคคี จะเป็น
คำถามนี้ก็เกิดขึ้นทำไมต้องมีการทำคลิปนี้อธิบายหุ้นส่วนทราบ นะ ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่มีการหารือเตรียมการกันและมีการแก้ไขใน ปี 2559 นะครับแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมหลังจากที่มีการทำประชามติมาไม่ใช่เป็นของคุณมีชัยฤชุพันธ์ทั้งหมดนะแก้ไป128 มาตรา 128 มาตราได้ถอดกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไว้ระยะสั้นกลางยาวนะครับแล้วก็แก้ปัญหาของประเทศไทย ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลได้อย่างครบ และสมบูรณ์ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้นะฮะ รัฐบาลก็ยังคงตั้งไม่ได้นะรัฐบาลใหม่นะส่วนรัฐบาล ที่มีอยู่ณปัจจุบันก็ยังคงมีอำนาจในการรักษาการเต็มนะไม่ใช่รัฐบาลชั่วคราวไม่ได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล เป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มคำถามต่อไปคือแล้วพลเอกประยุทธ์นะฮะและก็คณะรัฐมนตรีทั้งหมดควร จะทำอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะฮะ เมื่อมีการตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ตอนนี้สื่อต่างๆก็เริ่มรู้ละ นะ ประชาชนต่างๆก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าตั้งรัฐบาลมันตั้งไม่ได้ นะสสไม่พอบ้างสวไม่พอบ้างนะไม่ครบ376เสียงก็ไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้นะตอนนี้ก็รอเสียบตอนนี้ก็เกิดความขัดแย้งกันโน่นนี่นั่นแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออ้าวรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะทำยังไงเนี่ย ถ้าหาเมาหมัดหายแล้วเนี่ยนะการประชุมครม.นัดแรกเนี่ยก็ถือว่าเมาหมัดนะ เมาหมัดอยู่พลเอกประยุทธ์ก็มีข่าวว่าจะลาออกเนี่ยโอเคลุงตู่กลับมาละเรียบร้อยไม่ลาออกแล้วยังคงมาดูแลพรรคทำงานการเมืองต่อไป พอเริ่มรู้แล้ว นะฮะเอ้ยมันยังไม่จบนี่ว่าเกมเนี้ยเรียนราตรีมันอีกยาว ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เกมนี้ราตรีอีกยาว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 มาก <laughs> และพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีและมีคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดเดิมต่อไปเรื่อยๆในระหว่างนี้ทำอะไรได้บ้าง ในระหว่างนี้ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำได้เนี่ย คือ ต้องแต่งตั้ง รัฐมนตรีในตำแหน่งที่ว่างลงนั่นคือสิ่งที่ต้องทำเพราะว่างลง 2-3 ตำแหน่งนี่นะ ตั้งรัฐมนตรีในตำแหน่งที่ว่างลง ใจเย็นตั้งสติ ตอนนี้มันนะ ฝุ่นมันคุ้งอันนี้ฝุ่นมันเริ่มลงเริ่มลง นิ่งเลยก็ต้องตั้ง รัฐมนตรีในตำแหน่งที่ว่างลง 2 ทำทุกอย่างให้ประชาชนเห็นว่า นะครับ เป็นหน้าที่ที่ต้องทำเพราะการจัดตั้งรัฐบาลเขากำลังใครจัดตั้งก็ตั้งไป ไม่ต้องไปสนว่าใครจัดตั้งใครไม่จัดตั้งสนตอนนี้ว่าทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง สิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรเคยเสนอมา ก็ดำเนินการทำให้หมด ที่คงค้างเนี่ยมันผ่านมติผ่านสภามาแล้วก็ต้องผ่านความเห็นชอบไปเป็นหน้าที่รัฐบาลต้องทำโดยเฉพาะเรื่องของคาสิโน ตุนเสบียงรอเวลา นะครับ ประเด็นต่อไป 1ตั้งรัฐมนตรีนะฮะ2ทำที่เรื่องที่สภาเสนอมาโดยเฉพาะเรื่องของคาสิโนนะประการที่3 นะ อธิบายบอกประชาชนหลังจากที่ผ่านงบประมาณ 11,000 ล้านเศษเนี่ยช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประชาชน ว่าเป็นฝีมือของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คนที่จะทำ3เรื่องและแถลงเรื่องเหล่านี้ได้นโยบายต่างๆที่ทำสำเร็จไปแล้วเนี่ย ถ้าทำให้กับประชาชนแล้วเนี่ยคนที่จะพูดยืนยันได้และทำได้ดีที่สุด คือตัวพลเอกประยุทธ์เอง นะครับอธิบายให้ทราบว่าได้ทำอะไรบ้าง ในขณะนี้นะเป็นรัฐบาลอำนาจมีอำนาจเต็มไม่ใช่รักษาการ นะฮะและก็จะอยู่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ถ้ายังไม่มีรัฐบาลใหม่จะทำหน้าที่ของตนเองนั้นให้ดีที่สุด นะส่วนถ้ามันยาวยืดไปยืดไปยืดไปบริหารแต่ละสัปดาห์มันยากขึ้นมันจะไม่มีอะไรทำผมเข้าใจ นะ ถ้ามีเรื่องมีกฎหมายจะผ่านสภาผู้แทนราษฎรรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560เนี่ย ที่เขียนไว้นะ ไม่มีสภาล่างคุณสามารถยื่นเรื่องส่ง ให้กับสภาบนเพื่อทำการพิจารณาได้เลยนะ ไม่ต้องรอนะฮะไม่ต้องรอ นะครับก็สามารถทำได้ตามกฎหมาย ภารกิจของพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ง่ายๆชิวๆใจเย็นๆทำทุกอย่างที่มีความเดือดร้อนให้กับประชาชนไปช่วยพม่า ถูกต้องไหมถูกต้องแล้วพม่ากำลังลำบาก ช่วยเพื่อนบ้าน ที่โดนพายุไซโคลนถล่ม นะฮะ ช่วยเหลือประชาชนในยามจำเป็นโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟฟ้า นะฮะค่าน้ำประปาออกมาแถลงนโยบายที่ต้องดำเนินการต่อไปถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลใดๆแต่เราเป็นรัฐบาลตัวจริง นี่คือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับและเป็นประโยชน์ของประชาชนทุกคนที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องทำถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ยืนยันฟันธงฮะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างใน พระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตล ลอดไป